เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดคลิปมากะลมวอยวอยอยู่พี่น้องเอ้ย ผัดใบม่วงวีวี เนาะกำลังเป็นหมากพี่น้องเอ้ย ดอกม่วงทาง เพื่อนบ่าวเพิ่งเพิ่นเนาะ กำลังเป็นหมากน้อยๆโอ้มาอีกรอบหน้าพอดีได้กิน ส้มเนาะ เอากำลังสิพากันเตรียมเมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อ หาขายจามเขาก่อนบ่ได้เปิดหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย น้องอินเตอร์เพิ่นก็บ่สบายสองสามมื้อเนาะ เลยพามาหาหมอแล้วก็มาเป่าอยู่ทางบ้านเพิ่นเลย และสิพากันเมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาหาซื้อของมาขายก่อนบัดนี้ มาเตรียมข้าวเตรียมของขึ้นรถเนาะ น้องอินเตอร์เพิ่นจะไปทางใดเลยน้ำปูเพิ่นถูกพี่น้องเอ้ย ทางว่าเพิ่งเพิ่นก็สิเดินทางเมื่อนี้เนาะเดินทางขึ้นเซโปนเมื่อนี้พี่น้องเพิ่นอาจสิไปทางนี้เลยเนาะเพราะมันใกล้กว่าเพิ่นว่า แต่เพิ่นนัดเบาจันกับเบาบุญอยู่ไสแหละ อยู่พะลานบ่เนาะ พ่อกันนี่พุ่นเพิ่นว่าแล้วเอามอไซค์เพิ่นขึ้นรถว่าซั่นเนาะ <coughs> ทางนี้ก็กำลังสิเตรียมข้าวเตรียมของพี่น้องเอ้ย เดินทางแล้วเนาะผู้กระเป๋าบักไง กระเป๋าลาเอาเมื่อได้เลยบ่เคยมาส่งแล้วจักเทื่อ เตรียมผ้าเตรียมแพรแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจักเมื่อใดแหละสิ หาได้มาบัดนี้
สวัสดีจ้ะ ไปก่อนบัดนี้เด้อ
เรียบร้อยไปนัดพ่อกันที่ไสบัดนี้
พ่อก็อยู่พลาน
อืม เพิ่นไปแล้วเพิ่นออกแล้วบ่ต้องลุงกับมันบาวุญ
เออ เพิ่นน่าจะออกไปแล้วเพราะว่าเพิ่น
เออไปแต่เช้าแท้
ไปบ้าน แม่นแต่เก้าโมงพุ่นน่ะไปแล้วบ้าน
อืม
ไปหน้าแผกเด้
ไปบ้านน้าแพก
ไปก็สิเอารถเขาไปอู่ก่อนจั่งไป
โดย จะเอารถเขาอู้อีกว่านี่คือว่าซ่อมเบิดมื้อ
มันบ่แล้วเด้
แต่เนาะ เอ้ยซ่อมแต่รถแต่ล่างพี่น้องเอ้ย จักใส่ลูกสาวกะ
เช้าบ่
พี่น้ำพ่อปู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ให้เมื่อคืนน้อยหนึ่ง
เตรียมข้าวเตรียมของให้บ่
ให้น้อยหนึ่ง
ไข่แน่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นไข่เหลือแต่เป็นน้ำค้างเพิ่นแหละเป็นตุ่ม
ปากเริ่มแห้ง
เป็นตุ่มน้ำค้างแต่มันอยาก เปื่อยนะพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำค้าง น้ำปากก็เป็นตุ่มเจ็บปากก็ให้
เขาก็จะแหล่ว่าจ้ะ
เชื่อ บ่ซักเนาะ
อืมเอาพอได้สั่งแบตไปนำรถหน่อยเนาะพอแบต
อืม ไปลืมหันลืมนี่ซะเบิ่งเอา
อืมเกิดไม่ใช่ไม่ใช่
แบตข่อยก็สิเบิดพอแบต
หนาวต้องใส่ ใส่
อืม
เลือดที่รถเย็นมันหนาวต้องใส่รองเท้าอันนี้ เพื่อใส่ถุงเท้า
อืม
ถุงเท้าเขาไปเลยครับ
น้องมีนาแนวลืมนี่จกข่าวจกออกอยู่
นั่นแหละ
จักลืมอย่างแล้วคอยกันแหละต่อมาอีกบัดหน้าพุ่นแหละจักจำได้แหละพี่น้องไอ้เนาะ มาขายข้าวขายของก่อนบัดนี้ จักสีว่าให้เราพาแวะซื้อเอ็นเมื่อจามกะจักสีแวะใส่ตลาดได้มี
คือเขาที่โน่นพอเราพาออกบอยเก้าพุ่นละ
เออ พาไปทางนั้น
ช่วยอย่างไฟพากันไปกินข้าวกินก่อนถึงเนี้ย
พอได้จามขายมื้อแรงพี่น้องเอ้ยพอได้ขายหลายมื้อเลยเนาะลูกค้า นี่หายไปแล้วนี่ ไปแล้วบ่แล้วแล้วบ่ แต่เดินมาทางพี่กัน
ยังแล้วที่บอกหาไปท้ายไปด้วยนะครับ
ฮะ
แล้วก็ว่าแล้วก็จะไปอยู่ของแล้วก็หลับ
เออ เรียบร้อยแล้วบ่ ลดเลย <laughs> ไปเด้อมาปะกันเด้อบัดนี้
อืม
<laughs> ได้มาเล่นน้ำไม้ ใช้ ตุ๊ก โมจิบ่ไปน้ำบ่โมจินี่
อืมสิเข้าตลาดข้างค่ายมัน
ผมจะขึ้นเนื้อมานี่
เออเพิ่นว่าสิขึ้นเหนือมื้อนี้ แต่ไปทางนี้เลยเพิ่นว่า เดี๋ยวลูกนั่งหันแล้วลูกนั่งหันแล้วเออข้างเพิ่น ข้างเปื่อยสาวข้างเปื่อย มันหยัง ฮะ เห็นข่าวโอ้โด เห็นข่าวบ่ เออ
หิวข้าวไปแล้วกินข้างทาง
กินข้าวบ่ กินข้าวเนาะแล้วบอกยายนะลูกบ๊ายบายยายนะลูก
บายบายทวดนะแม่ลูก
บายทวดไหมลูกบายทวดไหมสาทวดดิ
บ๊ายบายยายนะ
ใช้ทวดได้พี่ทั้งพี่ทั้งพี่
พี่พี่พี่
โอ้บายทวดผูกไว้ลูกหลาน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
เมื่อกันเด้อลูก
บายเหรอ
บายบายนะแม่ลูกบายบาย
แล้วมาเล่นน้ำใหม่แล้วยายค่ะ
อืมบายบาย
อยู่หันแล้วจะมาขับรถน้ำพออีกบานนี่
เออติดคืออย่างนี้น้ำมันพอใหญ่เพิ่นนะ ไปพี่น้องกันเนาะเมื่อบุแหละ
มันใส่กันเปลือก สิมือทางใดนี่
พอกัน
เมื่อพี่แล้วแต่ว่ายันเขาจะได้คนพอพวกพา
จากข้างใดเดี๋ยวพาไปทางใด เออ พุ่งมาพุ่งมาอ้าอย่าเปิดดงอย่าเปิดอย่าเปิดปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้ปิดไว้อายปลาลุงนะเอออายปลาลุงนะตาย <laughs> โชว์พุงอยู่ปลาลุงเอ้ยเนาะ หาก็มาฮอดบ้าน ปู่กับย่าเพิ่นมาส่งกับเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปนั่งแบตเบิดแบตโทรศัพท์ดับเลยพี่น้องเอ้ย มาต่อคลิปเห็นปลาลุงเบิ่งอยู่บ้านมานี่นะถึงกับอ้ายอยู่พุ่น เฮ้ย หายยังกินเนี่ยฮะ ว่าอยากนอนคือบ่นอนล่ะ คือบ่นอนลูก เบิ่งหาปากนะมาเบิ่งดูปากนะมาเบิ่งดู คางเปื่อยสาวน้อยคางเปื่อย มาเบิ่งดูหันเช้าแล้วบ่บอกปลาลุงนะเช้าแล้วลูกมาเบิ่งดู อย่าอย่าอย่า มาบอกปลาลุงแนวไว้ เช้าแล้วบ่คางนะฮะ แห้งอยู่พี่น้องไอ้เนาะ อ้ำบู ไอ้ ช่างเด้ เออดิ้นหัวอยู่ซี่ของใคร เนื้อมันเป็นไข่น้ำนาบ่เด่นน้ำกับไผ่นะ โซ่กับไผ่ ปิดไว้ในลูกพุงนะเปิดพุงปุปุอยู่อันนี้ ตะพุงปุปุอยู่อันนี้ พากันกินข้าวพี่น้องนะสมพัก กับแกงปลาลุงไปได้นะว่าปะ
หนึ่งเชื่อออกมาแค่เรามาเสร็จ
เออเมื่อกี้ว่าลุงไปซีเบ็ดนะนะ
ลุงไปชิดเบ็ดกับมอแต่ไปยุ่งอยู่เฮือนนั่น
เพื่อนบุญได้วานนี่เนาะ
ไม่ได้เห็นหยัง
ได้แปดร้อยป่ะ
หาเพน
แปดร้อยปลาย
เออมายังไง
บายด
ก็ว่า
ี
จะฉุบไม่ได้หรอี
ไปด พี่น้องเลย
บายดี
มาฮอดกะ
ใช่เบิร์ดบ่ป่ะ
พาเพิ่นลงมาเฮือนป้าเนาะป้าอุ้มลงมาก่อนพี่น้องเลย
หืม ไม่ได้ละ
อันนั้นเก็บเสื้อเก็บแพรอยู่
ให้กูสิอพยพมาแต่เสียได้ ช่างเอาไปบุกเรียนเนาะ
อ้าวก็เอาผ้ามาซักก็ว่าอยู่บ่ได้ซักหลายอาทิตย์เลย
เนี่ยจอยมาใช่ว่าทั้งผ่าทั้งเข่งเข่งคือได้จากสามเข่งผมจะ
เข่งสองเข่ง
ว่าชุบไปเมื่ออยู่พุ่นจ้ะ
สวดจะโก้
ว่าชุบเมื่ออยู่พุ่นจ้ะก็คิดกลับไปกลับมาเมื่อก่อนเนาะ
สวดจะโก้อยู่เลยเออ
เพราะไก่อันบ่ได้ซักผ้านะเอาผ้ามาซักพี่น้องเลย
ฮุบลงมาฮุบลงมามันยังเลยแต่ว่าคือคือลงมาหลายใช่ตะกี้ว่าคงไม่ยาเพิ่นมาจะใส่บ่ว่านะ
มาขอซักน้ำละ
ทั้งผ่าทั้งแพร่ลุกบุกป่วยลงมา
<laughs> ผ้าแล้วเล่าให้อะนะ <laughs> แล้วซักมาสองผืนได้ให้ผืนหนึ่งแล้ววะ เอา ผ้าน้องเตอเพิ่นได้เมื่อซัก ผ้าเพิ่นก็เบิดชูอันได้ผ้าเด็กผ้าน้อยเพิ่นละ
อืมใช่ไหม
เป็นน้ำเปิดป่ะ
เต็มมืออื้ออยู่
แก่สุดคำมันไม่เจอสุดคำ
อืม แกงปลา
เครื่องของโตเลย
แซ่บอยู่ อุ่นร้อนๆ
เอาไปเลย
คนตัวห้าเนาะ
เกย
มันเย็นเลย
อินเตอร์ เฮ็ดยังหั่นเก็บกินยังห่า
หาวแล้ว มาหาวดอง
อืม มีหมูลิ้นวะ มาพุ่นบ่มีหมูเลย
ไม่ขายดิ
ไข่บ่บ่ได้ไข่แล้วแต่ว่าเพิ่นยังยันเจ็บปากแล้วมันแหละ เจ็บปากกับมันเป็นตุ่มพี่น้องนะไข่ออกตุ่มบ่คนอื่น
พ่อปู่เพิ่นว่าว่า สิได้เล็กน้อยบ่ฉีดวัคซีนแล้ว
อืม
อ้าวจำเนาะ
แต่ที่พาเพิ่นไปฉีดอยู่ตอนนั้นนะว่าพ่อเพิ่นว่าบ่อยากพาลูกไปฉีดเพราะว่ายันลูกเจ็บเพิ่นน่ะ
อืมฉีดอยู่เนาะเป็นนะ
มันว่าเป็นบ่สบายเรื่อย
อันน้องขี่ได้ลูก เออน้องขี่น้ำแนว
ยายา
ยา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 
มาพี่ลูกมาพี่มา
ทุกไอออกมาไอคือ
มาพี่มากินผักส้มพี่ไว้มากินผักส้มน้ำป้าเด้อ อืม
เฮ้ยเป็นอะไร
ยายายา
กินมันอ้ามันฟาวเมือนดินเนี่ย
บ่ได้นั่นได้นะ
เสียงแหบเลย
ของเพิ่นนะไผก็ต้องบ่ได้ดอก
เออบอกขี้ก้าก้า
ผ้าแพรเพิ่นน่ะ
คนใหม่ขี้ได้มาผิดได้มาแม่
อืม
คนนั้นน้ำบุญว่านนี่บ่อนตีใกล้เชียวกู้ตี ห่วงแน่ห่วงคือกันแน่นี่
เป็นยัง มันแน่ใด จังว่านั่น
เขาสิ
ไผ
ก็ เราบ่ให้ใกล้เสี่ยวแล้ว
เออ
เราห่วงเสี่ยวแล้ว
เล็กน้อยคือผู้ใหญ่
นี่ก็ได้ห่วงคง
เจียวอยากกินส้มตำหมดดิ
เสี่ยวว่าจะใกล้หมูอยู่น้ำหมูนี่แล้วเนาะ ดึงหมูอะ
<laughs>
สุกสุกหมูออกบ่แม่นบ่บ่บ่ได้พาเสี่ยวไปทางอื่นหักสุกหมูออกยังมาใกล้เสี่ยวเพิ่น
หวยใกล้หวยใกล้หมู่ติ เออ
เสี่ยวไปจะกินนั่นกินนี่กินเฮ็ดดินน้ำหมูอย่างที่แล้วนั่งโอ้นั่งล้มน้ำกันที่แล้วเนาะงานบุญเนาะเมื่อวาน
อืม อืม ให้อย่างเด้
ห้า อันนี้ก็ได้ห่วงของเพิ่นแล้ว
อืม มันยังที่เป็นของเพื่อนนะห่วงห่วง
เอ้ยเอ้ยอันนี้แหละนี่ก็ห่วงบ่อ่ะนะ แต่แดงดำมันกำนะฮะนะ
อืม
มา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 ไปให้มาให้มามา เอา ไปเลย
เอาไปเรื่องอะไรพี่ไหม
รถไฟนะ
ถ้าไงนอนนั่นนี่แมวเอ็นลงมาซอยพี่น้องเนาะเวลาเพิ่นนอนเน่ะซอย
เอาไปนอนไปถึงเต็บอ่ะ
กี่ว่าสิไปขายตอนแรกก็คือสิบ่ทันได้บ่ายโมงนะ
โอ้ยปวดเห็ดเนาะ
มื้อเช้าก่อนเนาะ มื้อเช้าพอดีเดี๋ยวเฮามันมักไว้ตอนนี้แล้วก็เสียบไว้พี่น้องเนาะมื้ออื่นไปเปิดร้านให้ป้าแล้วบ่ได้เปิดสามมื้อแล้วป้าลุงเอ้ย
ปวดเห็ด
ป้าเพิ่นบ่สบายมานี่
เนี่ย
ห่วงห่วงไปห่วงมาอยู่ อยากนอนแล้ว
มันหยังลูกนอนบ่ลูกบ่
อยากนอนแล้วผู้
นอนบ่ปะปะปะแม่พาไปนอนบ่ลูกปะ อืมสมสม เอ้าฉันให้แล้วอันนี้
เนาะเจ้าจะลายน้องให้ยัง
ให้ยังลูกให้ยังเป็นยังเป็นยังมาลูกมามามา โอ้ยลายอยากนอนบ่ลูกบ่ลายอยากนอนบ่เศร้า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  เออเอออ้ายนะอ้ายนะ มันห่วงอู้บ่โอ้ย คือห่วงแท้ลูกบ่ฮะ คือจ้าแล้วก็ลูกคือจ้านะ จ้าปลาลูกนะลูกไป คือจ้าปลาลูกแน่ สภาพไม่ใช่ตุจ้าอยู่ละ <laughs> เอออู้เจ้านะโอ้ยห่วงพี่น้องเลย มาขึ้นนอนขึ้นนอนใช่ค่ะว่า ยันอ้ายขี่นะมาไม่เอานอนมา มานอนนะลูกเด้อเดี๋ยวแม่ไปซอยเอ็นจามไว้เนาะเอาไปขายจามเขาเนาะบ่อื่นนะลูกเนาะโอ้โอ้แพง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  กอดแม่ มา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 แม่เอาขึ้นนอนมาลูกมา นอนเรียบร้อยเอ้า <laughs> กำลังคิดว่านอนเรียบร้อยแล้วก็มื่นตามาเอาเด้อปะ <laughs> นอนมานอนนอนลูก ขึ้นนอนพี่น้องเอ้ยไห้งอแงอยู่
ฮะ
เออ
มันมีส่วนไปเรียนนี่เหรอ
เดินใช้บ่
เอาแต่มันแต่เราใหม่
เออ อ่ะพี่น้องเอ้ยหลังจากเพิ่นนอนแล้วก็สิ มาซอยเอ็นไว้ก่อนว่าสิเฮ็ดไว้ขายตอนแรกเนี่ยคือสิบ่ทันน่ะพี่น้องนะยังบ่ทันได้ซอยอยู่น่ะ หาเพิ่นรับ
เราถามมาไปขึ้นมาเนาะ
ให้ชวนไปดินจ้ะบ่นะ
มายื่นมายื่น
เออแม่วินเนอร์ วันนี้แกงหน่อไม้สู่กินบ่เกิน
แกน้ำไม้
เห็นป้าซื้อว่าว่าซื้อหน่อไม้มาแกงสู่แม่ตุ้ยกินบ่เนาะ
เราบ่อยากกินเนาะเขาบอกบ่อยากมาลิ้น
<laughs> แต่บ่อยากไปเรียนน้ำลาติ ไม่ได้ไปได้พี่น้องนะตั้งแต่ เมื่ออันประเทศเสียก็ไม่ได้ไปเรียนน้ำลาได้แหละ อ่ะ
เอาตัวเอาเขียงไหม
ไม่ยอมนั่งมันนะ
ตั้งตรงนั้นที่ตั้ง
เขียนน้ำกันนะ
โอ้เขียง
ได้อยู่แล้ว
มันจะนะ สาดทั้งงานแบบบอกนะ
มาดีพี่น้องนะ จะได้ขายมืออื่นเพื่อไหร่พี่น้องนะ มื่อนี้มาทันละเพื่อสิไป เอาหัวสิไข่หน้าไม่ตุ้ย เอามาวันนั้นบาวเล่ามาให้กาลายพวกอัน ถึงใช้น้ำบ่ทัน
ว่าเราขาดนะ ขาดโดนขาดเอาอะไรเพีย
รับแบบนางป่วยขึ้นมา
ว่าจะเอาคู่เขียงนะเพราะว่า
เอาเขียงมึงเนาะ
มีเขียง
เอาเขียงกันเถอะ เขียงหน่อยพุ่นเนาะ เขียงนี้ป่ะ
เสะเสะป่ะ
เฮ้ เนี่ยก็ว่ามาน้อยแล้วแต่ที่ที่ว่าลูกกันไปส่งสการที่ว่าตัวนี้เลย
มาตัวขาวกับว่าที่ตัวขาวแง่นะ
ไม่ได้วะ มาข่าวง่ายนะอ้าเป็นยัง
อ๋อ
มาเพิ่นเชียร์พี่น้องเนาะเห็นลุงน้องเฟรนมานั่นว่าไปส่งสการมาที่เรามาน้อยจ้อยนี่
เราเราเป็นพยานอยู่ไม่ได้ไม่ได้เป็นหยัง
เออที่ได้คนเฮากับน้องเนาะ คนมันอ่อนๆแอน <laughs> อยู่ทนกวนผู้ดีๆอยู่ได้ คนคือกันได้นี่ เป็นหน้าก็เป็นบัดเดียวโลด ไม่แต่ได้แต่ซี่มันมาเหมือน
ทันบ่
หน่วงมันบ่อยากมี บ่ทันเพราะว่าเขาบ่ได้สร้างแล้วไว้เด้
ไปไปนะ
ปกติสิสร้างเพิ่นไว้พี่น้องเลยแต่ว่า อันมาแต่บ้านมาเพิ่มเพิ่นลืมสากแบตแบตเบิด ดับไปเลยโทรศัพท์ไปเลย เลยบ่ได้สร้างแล้วไว้ซะเอาอยู่หน้าห้านแล้วเลยเด้อมันก็เลยบ่ทัน
อ่าเป็นตัวแพงสิ
อืมเป็นตัวแพงมัน โลโลอันสี่สิบนั่นเบิด แพงกันมีแต่เนื้อได้นี่จามเนื้อได้มันนี่พี่น้อง แม่นจามเอ็น
เดี๋ยว
<laughs> เนื้อน้ำเอ็นน้ำได้เนาะ
แพงก็บ่ได้หลาย
จะเปิดลายมือเลย เปิด มืออะไรก็ สามมือเลย สามมือบ่ได้เปิดห้า
ตามมานี่บ่
สามมือนี่ ที่ว่ามาแล้วสิออกไปหาซื้อว่า เราว่าสิพาไปก็เลย ไปทั้งคุณเลย จะพาไปตลาดเซโน นั่นแหละข้านออกไปซื้อแล้ว เอ้ยแม่นแล้ว
เออ
มีอยู่
มีน้ำหันแล้วเพียงมาเพิ่มเด้อ นั่นบ่ แล้วพาพามาพี่เลยพวกไปพุ่นบ่
บ่แล้วไป
มาแล้วพูดพวก
ทางอันนั่นพุ่นละทางหนองโปกเอ้ยทางหยังเกาะ
สวัสดิ์พวก
ทางอิหยังเกาะบ่
เนี่ยจ้ะ
ทางซุยพุ่นละ ไปทางพุ่นนะแล้วเราไปทางใด บ่อยเกาะหินจาวพุ่นละ
อืมมันก็ไกลอยู่
อืมเราพามาทางนั้นบัด
โค้งคือกันหั้นแหล้ว โค้งแล้วขึ้นเทิงผัว
ขึ้นรถรถ เมารถพี่น้องเอ้ยขึ้นรถรถลับไปรถข้าวนึงเราถามว่าตลาดใช่หรอวะตลาดเซโน่ว่าอ้าวฮอดเลย แค่เดียวนึง
นอนมาบ่
นอน <laughs> เมารถเห็นเนาะแล้วจอดบนไหนก็อ้วกบนหันว่า <laughs> แล่นลงนั่นก็บ่ทันโอ้ยแล้วแล้วแล้วว่ะ
เดี๋ยว
บัดลูกมันมักรถคืออย่างดีดองๆเวลาขึ้นรถนะ
แต่เก่าคือบ่ได้เมา
แต่เก่าก็บ่เมาอยู่แต่ว่ามันก็แล้วแต่บางเทื่อเด้
เป็นบางเทื่อบางมื้อที่
เออบางเทื่อก็เมาอยู่หักบ่ได้ถึงกับว่าอ้วกแตกนะ
ดีแล้วยังมาอวกใส่รถเรา
คือเมื่อเออเอาถือถุงมาอยู่วะ
เออ
คือเมื่ออันไป อันบ่าวจานเพิ่นพาไปนั่นน่ะไปท่าแขกน่ะ เมาอีหลีล้อนั่นน่ะจนแบบว่าบ่สนใจลูกน้ำเต้านะ <laughs> ป้าให้ป้าให้ลุงเลย ลูกก็ได้
มีจะอ่านป่าเลย
สามสี่อันตั้งวันคม
ได้ฉะ
สูตรดั้งเดิมแน่น
รักษาใจ
จามสูตรดั้งเดิมเด้อปลาลุงเลยนะ
ในเฮือนจ้ะ
จามสูตรใหม่กะ
เรียนมันถูกต้องเลย
<laughs> เปื่อยซ้ำ สูตรใหม่ก็ได้
ในเฮือนได้จ้ะ
ว่า
สูตรดั้งเดิมเอา โอ้เมฆกันเนาะ
ขึ้นลงหรือบ่
ผีนะแม่บ่
ไม่อยากสาดบ่
ใช่อยู่ในเฮือนเขาเอา
อาใส่สีแดงเฮือนใช่ป่ะ
อืม
นับกันว่า
เนาะ
หากระเชิดลง
ว่าข่อยโดดบ่ได้อ่านไลน์หมู่บ่
ไปอ่านลายกลุ่มลายกลุ่มว่าติ
ลืมอ่านไลน์กลุ่ม แต่บ่คือหมู่พี่น้องเอ้ย
เอา
แดงขาวอะคิด
วัน
ว่าใส่
มาก
วันคริสต์มาสวะ
แต่เมื่อวานนี่นะคิดมาก
มาคิดไม่
เอาวันนี้ก็ใส่เนาะ
เอาใส่ฮาวานนี่เขาไปงานวันนี้วะ
อ่ะ
ฮาวันนี้เราได้
เออวันนั้น นั่นบ่อันมื้อนี้นะ
ไปงานวันคิดมาคิดมีคือ
งานวันคริสต์มาสนักเรียนบ่ อืม พอแต่ไอ้ต้าเพิ่นมาแต่เว้นเนาะมื้อนี้ไปแล้วก็มาเลยติ เฮ็ดนั่นแล้วก็มาว่ะ
อืม
ไป
เด้อลูก
จัดอยู่บนเวทุงเวที
เรียบร้อยก็ให้ได้เลย
เฮ็ด
ขึ้นเวทุงเวที ขุนย่างโดน
ไปขึ้น
เดินวงนั้นแบบแอออนน้อยๆว่าตาบอก บอกให้เดินในเบื้องแน่ว่าก็บ่
นี่เดินแบบอีกบ่ เดินแบบอีกติตะ เอาลิงลงหน้าแม่ตุ้ย
ไปอันนั่นก่อนไป
เออลม ลมบ่อยู่พุ่นกะ
ลงไปล่างเอาลมมาแล้ววานนี่ลมแห้งแห้ง
เมื่อวานนี่หากเริ่มลมเมื่อวานนี่เลย
อืม
มือวันก่อนฮ้อนอยู่
ยามแรงเขาแห้งลมเนาะข้ามเขาข้ามเขาแห้งลม
อืมวานนี่ก็อยู่เพื่อนบุญนั่นลม
เป็นท่าน
แต่ น้ำใบลม
ไปกินปลาอยู่ทงนาแห้งลมเมื่อวานนี่นะ
ดูดปลาน้องได้บ่
แต่ว่า ไม่ได้ดูดสักแล้วมันสดอ่ะ
ฮะ
น้ำลายแล้ว
สอนก็ได้บ่
ได้อยู่
อย่าว่ามันน้ำลาย
เอานั่นมาสวดอ่ะ เปิดมันก่อน น้ำเราเกือบเป็ดเกือบไก่ได้เยอะเราบ่ดูดอ่ะ เพื่อสิมาแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องเนาะมา เราไปเรียกตอนเช้าเลย มาแต่เรียกแล้วไปดองต่อวันนี้ ถามแล้วว่าว่างอยู่บ่ว่าก็บ่ว่างกับอื่นก็ได้เด้อว่ะ เออใช่บ่อื่นก็ได้ได้ใส่เด้อว่ะไปกินปลานำกันก่อนเนาะ
นั่งให้หลานนาหลีน้ำก่อน
เออ มาเห็นเราอยู่
ว่างแล้วแต่เมื่อเอาคือแก่นี่ว่ะ
เออตื่นมามื้อนี้
คือแก่ทรงอ่ะ
อ้าวดึงขึ้นขึ้นอยู่
คันมาจ้ะคันตุ่มคันหยัง
ให้ยังก็มีแต่ให้นี่นะ ยังก็บ่พอใจ
อย่ามาให้นะท่านได้ว่าอยู่
ผมเมื่อยนะ
ท่านได้ว่าอยู่แล้ว
มันเยอะอารมณ์แล้ว คนของไฟของมัน
ทางหยอดกันเนี่ย ไปเลยให้การเอาไว้มา
เอ้ยมา รอให้มันแล้วก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปมักไว้ไปอื่นที่แหละจะได้ไปขายจะเศร้าเนาะ อื่นมันเก่าแล้วเนาะ
เจ้าบ่บืน
แม่นบ่ ไม่มันสุกเนาะ
เอาเช้าเนาะเดี๋ยวมัน
ไปซะลาปลาลุงไปสำนีก่อนเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าปลาลุงไปซอยไปมักให้มันแล้วก่อน
อ่า ลาไปเถอะ
มันก็
หืม
ซื้อมาได้มันเห็ดขนมไข่เต่า
บ้านเขา
มันไปกินนะ
นะ
อ่ะ
มันเห็ดขนมไข่เต่าก็ซื้อมา <laughs> เอาเอาเผื่อไว้เนาะอันโบอันไ
ไม่นะ
กินไม่ตัว
ด้เห็ดกันหนึ่งกินก็ได้จะเป็นอย่างมันบ่ได้เสีย
หนึ่งพันเก้าอีกแล้วเหรอ
อ่า เอาถ้าเกิดมีคนสั่ง <laughs> ป้าจนเมื่อยกินเนาะ <laughs> ป้าจนเมื่อยกินว่ะ <laughs> ไอ้ขนมอื่นนึกว่าติบ่
เออเก็บไว้หลุดวางเหยียบเด้อ
ไปเฮ็ดขนมอย่างพี่น้อยเนาะ ทางอันแมวเพิ่งมาคือเฮ็ดขนมมันยังก็ขนมผู้ชายคนนั้น ขนมโคกขนมเค้กเขา <laughs> นี่ยังชิวรอดเลย
เอาว่ามื้อนั้นมื้อมันงานนั่นว่าอันป้าอูว่า อันเฮ็ดนั่นเหรอ ให้แม่เตอร์นะมื้อเฮ็ดมาป้า เอาเห็นมันเฮ็ดอยู่ปีกายแกอย่าเมา
เป็นยัง
ก็ปาดมันเลย เอาเฮ็ดกินก็เตอร์จริงเอาไว้เอาเมาอ่ะ
เออ เอ้ยเนาะเดี๋ยวหาคิดอันเมนูใหม่กัน เพราะว่าต้องซื้อน้ำมันมาใหม่เนาะอย่ามันเป็นน้ำมันเลยอมน้ำมัน
เป็นน้ำมันเนี่ย
มันอมน้ำมันได้ ลองซื้อน้ำมันมาเปลี่ยนเบิ่งใหม่พี่น้องไงเนาะ
น้ำมันน้ำมันโมเมนของเทบ่ มันโมเมนของเทของไทยบ่
ไปเซ็นปลาลุงไว้สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วสบายดีเด้อ
สบายด
โอี้ย